ลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือ oh. เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครได้แล้วะคะ่ะบ <Bye. S 2> ๊าย Are you ready? Cuz I'm coming to get you. Get you.